แอปอัดหน้าจอนะครับ คือแต่ก่อนผมก็เคยใช้นะครับแอปนี้ แต่ว่าแต่ก่อนมัน กระตุกนะครับ แต่เวอร์ชันใหม่นี่ผม มาแนะนำเลยนะครับ ลื่นมากนะครับ อัดเกมก็ สบายเลยครับ ไม่กระตุกอีกแล้วนะ เป็นเวอร์ชันล่าสุดนะครับ แอปนี้นะครับ b o b i n s e n เข้ามาที่ Play Store นะครับ พิมพ์ว่าอัดหน้าจอ อัดวีดีโอหน้าจอก็ได้นะครับ แอปนะครับจะอยู่ตัวนี้นะครับ นี่นะครับ จะมีของ Samsung ด้วยนะครับอันนี้ ถ้าใครไม่ได้ใช้ของไม่ได้ใช้มือถือ Samsung นะครับ ก็ใช้แอป ตัวนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาดูแอปข้างในกันบ้างนะครับ หน้าตามัน อันนี้คือวิดีโอที่ผมอัดนะครับ มัน สาเหตุที่เป็นแบบนี้นะครับ ผมไปตั้งความละเอียดนะครับ น้อยเกินไปนะครับ เนี่ยครับ ความละเอียดนะครับ ตรงนี้นะครับ ปรับเป็น เจ็ดร้อย เลยนะครับ มันจะตั้งค่ามาให้มาให้ สี่ร้อยแปดสิบ นะครับ ซึ่งเวลาผมอัดตอนแรกเนี่ย หน้าจอสีหน้าจอมันเพี้ยนนะครับ ผมก็เลยลดความละเอียดลง เป็น สามร้อยหกสิบ แต่ทีนี้ผลปรากฏว่ามองไม่เห็นอะไรเลยนะครับ แต่ว่าปรับเป็น เจ็ดร้อยยี่สิบ นี่ชัดครับ ลื่นนะครับ อ่า เจ็ดร้อยยี่สิบ นี่ความละเอียดสูงสุดแล้วนะครับ ตอนนั้นไม่ต้องไปปรับอะไรมันมากนะฮะ เนี่ยแอปนี้ลื่นนะครับ อัดเกมก็ได้ เดี๋ยวจะลองเข้าเกมให้ดูนะครับ จะมีกล้องด้านหน้ามาให้ด้วยนะครับ อันนี้อะไรมันขึ้นพิการ คือไม่ได้ใช้นะครับ คือใช้ไม่ได้หรือยังไง พิการ คือไม่ได้เปิดใช้ โอเค ไม่ต้องไปเปิดใช้มันนะ จะมีนับถอยหลัง ท่าทางสัมผัส ลายน้ำก็ออกได้นะครับ ฟรีด้วยนะครับ แอปนี้ดีมากเลยนะครับ เวอร์ชันล่าสุดนี่แหละนะฮะ ลองไปโหลดมาใช้กันดู ใครที่ใช้แอปตัวอื่นแล้วมันกระตุกนะครับ แนะนำว่าลองมาใช้แอปนี้นะครับ ไม่กระตุกแน่นอนนะ เดี๋ยวผมจะลองอัด เข้าเกมให้ดูดีกว่านะครับ เกม เกม เกมเศรษฐีนะ นี่นะ ลื่นปื๊ดเนี่ย คืออะไร ไม่ต่อเน็ต โอเค แล้วก็หายไป เอาใหม่นะครับ เอาใหม่ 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 เวลาทำอะไรจริงจังนี่ชอบมีปัญหาเรื่องโทรศัพท์เนี่ย โอเคเข้าใหม่นะฮะ ไม่เล่นไม่เล่น โอเค แค่นี้ก็แล้วกันนะครับ ก็ลองโหลดไปใช้กันดูนะครับ